หลวงปู่ดูลย์ อตุโล หลังจากท่านมีพรรษาแก่กล้าพอ และยังมีประสบการณ์ทั้งทางธรรมปฏิบัติและปริยัติ ท่านจึงปรึกษาพระผู้ใหญ่จะตั้งโรงเรียนสอนปริยัติธรรมขึ้นที่วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ แล้วปรากฏว่าลูกศิษย์ของท่านที่เป็นพระภิกษุ สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้เป็นองค์แรกในการฉลองพัดประโยคเก้า หลวงปู่ท่านได้ให้โอวาทในเชิงปารภธรรมว่า ผู้ที่สามารถสอบปริญญาเก้าประโยคได้นั้น ต้องมีความเพียรเป็นอย่างมาก มีความฉลาดเพียงพอ เพราะถือว่าเป็นการเรียนจบหลักสูตรฝ่ายปริยัติ และต้องแตกฉานในพระไตรปิฎก การสนใจทางปริยัติอย่างเดียวพ้นทุกข์ไม่ได้ ต้องสนใจการปฏิบัติทางจิตอีกด้วย คำสอนของหลวงปู่นั้นถูกต้อง การจบทางด้านปริยัติหากพูดไปแล้วก็เหมือนกับการเรียนจบในทางทฤษฎี คือเรียนรู้เรื่องคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกอย่าง แต่จะให้พ้นไปจากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นยังไม่ได้ จึงยังไม่พ้นทุกข์ในโลกวัฏฏะ คือการเวียนว่ายตายเกิด ต้องปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเท่านั้น จึงจะข้ามพ้นการเวียนว่ายตายเกิด หรือโลกของวัฏฏะไปสู่มรรคผลนิพพาน อันเป็นสุดยอดของพระภิกษุ ผู้ปรารถนานิพพานทั้งหลายได้ หลวงปู่ดูลย์ท่านยังได้กล่าวอีกว่า พระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น ออกไปจากจิตของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากจิต อยากรู้อะไรค้นได้ที่จิต เข้าใจว่าที่หลวงปู่ท่านกล่าวเช่นนั้น หาได้มองข้ามปริยัติก็หาไม่ เพราะปริยัติเป็นรากฐานหรือสะพานอันก่อให้เกิดความรู้ ที่จะเชื่อมโยงไปสู่ความเข้าใจในธรรมะ แต่จะขาดการปฏิบัติไม่ได้อย่างเด็ดขาด พูดง่ายๆว่า ปริยัติธรรมอย่างเดียวพ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะปัจจัยชี้ขาดโดยแท้จริง อยู่ที่การปฏิบัติทางจิต เพราะจิตวิญญาณของหลวงปู่ ท่านมุ่งมั่นอยู่กับฝ่ายวิปัสสนาอย่างจริงจัง ท่านจึงต้องการเปลี่ยนจากนิกายเดิมมาเป็นธรรมยุติกนิกาย เพื่อจะเข้ากับผู้ปฏิบัติธรรมภาวนาทั้งหลายได้อย่างสนิทใจ ฝ่ายปริยัติท่านเองก็เรียนรู้มาพอสมควร การปฏิบัติธรรมก็ผ่านมาแล้ว แต่ยังไม่เกิดผล ทั้งๆที่พยายามมาหลายพรรษา พระมหานิกายแตกต่างกับธรรมยุตอย่างไร ฝ่ายมหานิกายเน้นสร้างฐานพระศาสนาคือสอนคนทั่วไป ฝ่ายธรรมยุติกนิกายเน้นฝึกตนเองให้ไปสู่ความหลุดพ้น หลายครั้งที่หลวงปู่ดูลต้องการญัตติใหม่เป็นธรรมยุติกนิกาย แต่หาได้ราบรื่นอย่างที่ต้องการไม่ จะว่าท่านอ่อนด้อยความเหมาะสมก็ไม่ใช่ หากแต่พระผู้ใหญ่คือพระธรรมปาโมกข์ ติดโสอ้วน เจ้าคณะมณฑลขณะนั้นปรามไว้ว่า อาตมาอยากให้ท่านดูลเรียนไปก่อนไม่ต้องญัตติ ท่านกล่าวพร้อมกับชี้แจงเหตุผลดังนี้ เนื่องจากทางคณะสงฆ์ธรรมยุตมีนโยบายให้ท่านดูลกลับไปพัฒนาการศึกษาปริยัติธรรมที่จังหวัดสุรินทร์ บ้านเกิดของท่านให้เจริญรุ่งเรือง เพราะถ้าท่านญัตติแล้วเมื่อท่านกลับไปที่สุรินทร์ท่านจะต้องโดดเดี่ยว เนื่องจากไม่มีวัดธรรมยุตที่จังหวัดสุรินทร์เลย เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้ แต่จะเปลี่ยนความคิดความตั้งใจของหลวงปู่ดูนั้นยากยิ่งนัก เนื่องจากท่านไม่มีความประสงค์จะกลับไปสอนปริยัติธรรมที่จังหวัดสุรินทร์ เพราะท่านต้องการเป็นพระนักปฏิบัติ หลวงปู่ดูลจึงไม่ยอมละในการขอยติ จนกระทั่งต่อมา ท่านก็สมหวังเหมือนโชคช่วยอำนวยพรก็ได้ เนื่องจากหลวงปู่ได้รู้จักและคุ้นเคยกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งตอนนั้นท่านรับราชการเป็นครูสอนฆราวาส ทั้งๆที่ท่านยังอยู่ในผ้าเหลืองในวัดสุทัศนารามจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งหลวงปู่ดูลและหลวงปู่สิงห์มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่หลวงปู่สิงห์ท่านแก่พรรษากว่า เห็นปฏิปทาของหลวงปู่ดูลในการเรียนการศึกษา พร้อมการประพฤติการปฏิบัติกิจในพระศาสนาเป็นไปด้วยความตั้งใจ หลวงปู่สิงห์จึงรับอาสาในการยติจนประสบความสำเร็จ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเวลานั้นหลวงปู่ดูลมีอายุ สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นพระหนุ่มใหญ่ ท่านได้ญัตติเป็นธรรมยุติกนิกาย ณ พัทธสีมาวัดสุทัศนาราม โดยมีท่านมหารัตน์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่สิงห์นับเป็นกัลยาณมิตรของหลวงปู่ดูลอย่างแท้จริง นอกจากจะช่วยให้หลวงปู่ดูลได้เปลี่ยนนิกายแล้ว ต่อมาท่านยังได้นำหลวงปู่ดูลเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา เพื่อถวายตัวเป็นศิษย์ หลังจากท่านได้เปลี่ยนนิกายจากมหานิกาย มาเป็นธรรมยุตแล้ว ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอีกทางหนึ่ง และเป็นเส้นทางที่ท่านปรารถนาด้วยจิตวิญญาณแท้จริงก็คือ การปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง นั่นคือยอดปรารถนา หลวงปู่ดูล ท่านได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นมานาน แต่ไม่มีโอกาสได้กราบนมัสการเลยสักครั้ง แต่คราวนี้เป็นเพราะบุญมาวาสนาส่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หลวงปู่มั่นได้เดินทางจากวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร มาแวะพักที่วัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี การมาของหลวงปู่ครั้งนั้นเป็นข่าวใหญ่กระจายในหมู่สงฆ์และประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า คหบดี เมื่อได้ทราบข่าวพากันแตกตื่น หลั่งไหลไปกราบนมัสการ เพื่อฟังเทศน์ฟังธรรมจนแน่นศาลา หลวงปู่สิงห์ถือโอกาสพาหลวงปู่ดูล ผู้เป็นพระสหายสนิท ไปกราบนมัสการและฟังเทศน์ศึกษาธรรมะจากพระอาจารย์ใหญ่ที่วัดบุรพาเช่นเดียวกับคนอื่นๆ หลวงปู่สิงห์ท่านรู้จักและเลื่อมใส ในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ และตนเองติดงานสอนหนังสือให้กับพวกฆราวาส วันนั้นพอเจอหน้าเท่านั้น หลวงปู่มั่นทักทายหลวงปู่สิงห์อย่างคุ้นเคยว่า เราได้รอเธอมานานแล้ว อยากจะพบและชักชวนไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน ท่านหยุดเว้นระยะแล้วพูดต่อ การบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์จะต้องปฏิบัติกรรมฐาน คือพิจารณาตาจากปัญจกกรรมฐานเป็นเบื้องแรก เพราะเป็นหนทางพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เป็นจังหวะและโอกาสเหมาะ หลวงปู่สิงห์และหลวงปู่ดูลจึงได้ถวายตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และได้ไปฟังเทศน์พระอาจารย์ทุกวันไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว นอกจากได้ฟังธรรมะแปลกๆที่สมบูรณ์ด้วยอรรถและพยัญชนะมีความลึกซึ้งรัดกุมและกว้างขวางเป็นที่น่าอัศจรรย์ แต่ละคำพูดมีนัยยะแปลกดีไม่เคยได้ยินได้ฟังมาจากที่ไหนมาก่อน ทำให้หลวงปู่สิงห์และหลวงปู่ดูล ให้ความศรัทธาเลื่อมใสยิ่ง และอยากจะออกปฏิบัติธุดงคกรรมฐานเสียเดี๋ยวนั้นเลย จนในเวลาต่อมา หลวงปู่ดูลได้ตัดสินใจที่จะออกธุดงคกรรมฐานหลังออกพรรษาอย่างแน่นอน เป็นเหตุให้การเรียนด้านปริยัติธรรมในห้องเรียนของหลวงปู่เป็นอันยุติลง หลวงปู่ดูลท่านได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วว่า ต่อไปนี้ ป่า ภูเขา เถื่อนถ้ำ ที่มีความสงัดตามธรรมชาติ คือห้องเรียนอันกว้างใหญ่ไพศาลของท่าน สัตว์ป่าที่ดุร้ายอย่างเสือ ช้าง ควายป่า วัวกระทิง เหล่านี้คือครูผู้มาช่วยเคี่ยวกรำจิตให้มีความแกร่งกล้าแหลมคม ไม่ให้เกเรออกท่องเที่ยวตามอำเภอใจ จิตจะอยู่กับกายตลอด เมื่อจิตไม่ออกไปไหน มันก็จะลงสู่ฐานสมาธิได้เร็วขึ้น แล้วจะเกิดความสว่าง เย็นสบายในศีล สมาธิ สติ ปัญญา มีแต่ความโปร่งใส เย็นใจเย็นกาย เบาใจเบากาย ทุกข์ไม่มี กลัวไม่มี จิตจะมีพลังขึ้นมาอย่างประหลาดมหัศจรรย์ การเทศนาในเรื่องธรรมะจากป่าของหลวงปู่มั่น ผู้เคี่ยวกรำกับกิเลสมาเป็นเวลานาน จนสามารถเอาชนะราบคาบ ไม่เหลือเชื้อ ยิ่งฟังยิ่งซึมซับและซาบซึ้ง จนจิตโลดเต้นอยากจะออกธุดงคกรรมฐานเพื่อผจญและต่อสู้กับเหล่ามารทั้งหลายทั้งปวง ที่สำคัญเพื่อพิสูจน์การเจริญภาวนานั้น ได้รู้ได้เห็น และได้พบกับโลกในอีกมิติหนึ่งจริงหรือไม่ ดังนั้นเมื่อพระอาจารย์สิงห์ผู้เป็นสหายเอ่ยปากชักชวนออกท่องเที่ยวธุดงค์ เพื่อหาสถานที่สัปปายะเจริญภาวนาไปตามป่าตามเขาในดินแดนอีสาน ซึ่งมีสถานที่เหมาะแก่การเจริญธรรมอยู่มากมาย ท่านดูลออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานกับอาตมาหลังออกพรรษานี้ไหม หลวงปู่ดูลซึ่งคอยวันเวลาอยู่ก่อนแล้ว เมื่อเห็นเป็นโอกาสดี มีหรือจะปฏิเสธในความหวังดี ท่านจึงตอบตกลงทันที จนต่อมาหลังการออกพรรษาในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หลวงปู่มั่นที่เป็นพระอาจารย์ใหญ่ในหมู่สงฆ์ฝ่ายวิปัสสนาธุระ จะออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา ตามที่ท่านเคยปฏิบัติมาในทุกปี หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่ดูล สองสหายธรรม ตัดสินใจละทิ้งการเรียนการสอนทั้งสิ้น เพื่อออกท่องเที่ยวธุดงค์ ติดตามพระอาจารย์ที่ท่านทั้งสองเลื่อมใส เดินไปตามเส้นทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ใช้ความวิริยะอุตสาหะในการเจริญภาวนา จนประสบความสำเร็จมรรคผลนิพพานล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ในพรรษาแรกที่หลวงปู่ทั้งสองติดตามออกธุดงค์กับพระอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์เพียงแต่แนะนำวิธีการใช้ชีวิตแบบพระป่า หรือพระธุดงคกรรมฐานเบื้องต้น เป็นการสร้างฐานความรู้ให้มั่นคง หลวงปู่ดูลท่านมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ ท่านไม่ยอมปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ท่านได้เร่งฝึกปฏิบัติความเพียรอย่างเคร่งครัด โดยมีฉันทะ วิริยะ อุตสาหะ เพื่อให้สำเร็จผล จากการที่ได้อยู่ใกล้ชิดและปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ใหญ่ ตลอดการธุดงค์ท่องเที่ยวไปในไพรกว้าง ที่อุดมสมบูรณ์ รกชัด สัตว์ป่ามีมากมายให้ได้เห็น มีทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้ายและไม่ดุร้าย ที่สำคัญ สิ่งที่อยู่ในป่าดงเป็นภัยต่อชีวิตที่ร้ายกว่าเสือ กว่าช้าง และพญางูจงอาง คือยุงลาย อันเป็นพาหะนำเชื้อโรคและไข้ป่า มันได้เกิดกับใครแล้วก็ยากที่จะเอาชีวิตรอด หลวงปู่ดังๆในระดับชั้นพระอริยเจ้าทั้งหลาย ล้วนเจอกันมาแล้วทั้งนั้น หลายเดือนที่ติดตามร่วมคณะของหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ ท่องเที่ยวไปตามป่าแสวงหาสัจธรรม คือธรรมอันประเสริฐจนกระทั่งใกล้วันเข้าพรรษาเวียนมาถึง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คณะของหลวงปู่สิงห์ อันประกอบไปด้วยพระอาจารย์บุญ พระอาจารย์ศรีทา พระอาจารย์หนู และหลวงปู่ดูล รวมเป็นห้าองค์ ได้กราบนมัสการขอแยกทางไปเจริญภาวนา เลียบเขาภูพานไปเรื่อยจนกระทั่งถึงป่าท่าคันโท อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่สิงห์ที่เป็นหัวหน้าคณะ พิจารณาสภาพป่าแถวนั้น มีความเหมาะสมที่จะอยู่จำพรรษา จึงได้สัมมติเป็นสำนักป่าท่าคันโท สหายธรรมทั้งห้าได้รวมกันอธิษฐานจิตอยู่จำพรรษาที่นี่ โดยความพอใจในสถานที่ เนื่องจากเป็นสถานที่เปลี่ยว ห่างจากความวุ่นวายของชุมชน แต่ละองค์ต่างมีความมุ่งมั่นในการทำความเพียรอย่างอุกฤษ โดยดำเนินตามที่พระอาจารย์ใหญ่อบรมสั่งสอนอย่างเคร่งครัด ป่าท่าคันโทนั้น แม้จะเป็นแดนสงบสงัดน่าเลื่อนลมของพระนักปฏิบัติ แต่สิ่งที่น่าหวั่นไหว เนื่องจากป่าท่าคันโทแถบเทือกเขาภูพาน ยังเป็นป่าที่รกชัด มีสัตว์หลายนานาชนิด ที่ร้ายกว่าสัตว์ป่าก็คือไข้ป่าชุกชุม ชาวบ้านแถบนั้นเรียกไข้ป่าชนิดนี้ว่าไข้หนาว ใครก็ตามที่โดนไข้ป่าชนิดนี้เล่นงาน จะมีอาการหนาวสั่น เหมือนคนที่มาจับสั่นอะไรทำนองนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไข้จับสั่นที่พูดกันในสมัยนี้หรือเปล่า เมื่ออยู่จำพรรษาได้ไม่นาน บรรดาสหายธรรมทั้งหลายที่สำนักป่าท่าคันโท ต่างก็โดนลองของทั่วหน้ายกเว้นพระอาจารย์หนูเพียงองค์เดียว นอกนั้นต่างก็ได้ลองลิ้มชิมรสไข้หนาวอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสด้วยกันทั้งสิ้น ท่ามกลางภัยคุกคามอย่างร้ายแรงและแสนทุกข์ทรมานนั้น ไม่มียารักษาแม้แต่เม็ดเดียว นอกจากหาสมุนไพรในป่ามาต้มฉันเพื่อรักษาตามมีตามเกิด และในกลางพรรษานั่นเอง พระสหธรรมิกองค์หนึ่ง ไม่สามารถจะทนต่อความทุกข์ทรมานไหว จึงได้ถึงแก่กรรมมรณภาพไปต่อหน้าต่อตา ยังความสลดสังเวชให้กับเพื่อนผู้ปฏิบัติเป็นอย่างมาก แทนที่หมู่สหายธรรมที่เหลือจะเกิดความหวั่นไหวในไข้ป่า อันเป็นภัยร้ายแรงนั้นก็หาไม่ พระทุกองค์ในเวลานั้นต่างถือว่าเรื่องความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ทุกคนที่เกิดมาไม่มีใครหนีพ้น คือความตาย ไม่วันใดก็วันหนึ่งเมื่อเวลามาถึง หลังจากได้จัดการกับสรีระของพระสหายธรรมิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างก็รีบเร่งทำความเพียรหนักขึ้นกว่าเดิม เหมือนหนึ่งจะต้องเอาชัยชนะเหนือความตายที่กำลังลุกคืบเข้ามาทุกขณะจิต หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านคิดทบทวนไปมาในเวลานั้นว่า ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งอีกแล้ว นอกจากอำนาจแห่งพุทธคุณ ขณะนั้นก็ไม่แตกต่างไปจากพระองค์อื่นๆที่โดนไข้ป่าเล่นงานสุดแสนทรมานทั้งกายและใจ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายไม่รู้เวลาใดนาทีใด ชีวิตจะดับลงลมหายใจสุดท้ายจะหยุดทำงาน ท่านจึงได้รำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ แล้วตั้งสัจวาจาอย่างแม่นมั่นว่า ถึงอย่างไรตัวเราคงหนีไม่พ้นเงื้อมือมัจจุราชอันเป็นเงื้อมือแห่งความตายในพรรษานี้แน่แล้ว แม้เราจักตายก็ขอตายในสมาธิภาวนาเถิด ณ เวลานั้น หลวงปู่ดูลมีพลังจิตที่เข้มแข็งและกล้าแกร่งขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านมิได้ไว้วันต่อสิ่งใดทั้งสิ้น แม้เห็นความตายมายืนรอต่อตรงหน้า ท่านถึงกับอุทานออกมาเบาๆว่า เราไม่หวาดหวั่นต่อความตายแล้ว ความตายจะมีบทบาทและความหมายอะไรอีกเล่า แล้วท่านก็หลุดพ้นออกมาจากความไหวหวั่นและความตายอย่างองอาจกล้าหาญ สมกับเป็นสาวกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเพียรภาวนาปรากฏผล สัจจาอธิษฐานพุทธคุณสร้างอัศจรรย์ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยพบก็ได้พบ ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สำหรับหลวงปู่ดูล ที่สำนักป่าท่าคันโท แห่งเทือกเขาภูพานแถบจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวคือ ในระหว่างที่ท่านนั่งเจริญภาวนา ตั้งแต่หัวค่ำด้วยคำศักดิ์สิทธิ์ พุทโธ พุท โธ จนกระทั่งได้เวลาดึกสงัด แล้วจิตเข้าสู่ความสงบ เกิดแสงสว่างจ้าพร้อมกับความรู้สึกปีติ เบากาย เบาใจ เย็นใจเย็นกายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จากนั้นก็เกิดภาพนิมิตปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ท่านเห็นองค์พระพุทธรูปปรากฏขึ้น แล้วเข้ามาสวมทับในร่างของท่านได้พอดี ดุจเป็นเนื้อเดียวกัน ประหนึ่งว่าตัวของท่านคือพระพุทธรูปนั้น หลวงปู่ยังได้พิจารณาดูภาพในนิมิตต่อไปอีกนาน จนกระทั่งท่านออกจากสมาธิ แต่นิมิตนั้นยังติดตาอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมลบเลือนจนกระทั่งเช้า อันเป็นเวลาที่ต้องออกบิณฑบาต เป็นกิจของสงฆ์โดยตรงเพื่อโปรดสัตว์ หลวงปู่ยังไม่ได้เล่าภาพในนิมิตให้ใครฟัง ยังเก็บเงียบ ขณะเดินบิณฑบาตจากชาวบ้านในละแวกนั้น ภาพอันเป็นนิมิตก็ยังอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งเดินทางกลับ ภาพนั้นจึงค่อยๆลบเลือนหายไป หลวงปู่ได้พิจารณาดูตนเอง ก็ปรากฏเห็นกระดูกทุกส่วน และเนื้อหนังมังสาเหล่านั้น ล้วนแต่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ นั่นเอง เมื่อพิจารณาเห็นเช่นนั้น ท่านรู้สึกไม่ค่อยอยากจะฉันอาหารเลยในวันนั้น มีความรู้สึกอิ่มเอิบจากการที่จิตเป็นสมาธิ จนปรากฏความมหัศจรรย์ขึ้น แล้วจึงอยากจะนั่งภาวนาทำความเพียรต่อไป แล้วท่านก็ได้พบกับความมหัศจรรย์ขึ้นมา อย่างเหลือเชื่อนั่นก็คือ ฤทธิ์ไข้ร้ายแรงที่สุมรุมทำลายท่านอยู่แสนทรมานนั้น ได้พากันหนีหายไปหมด ร่างกายที่อ่อนเพลียกลับมาแข็งแรงเป็นปกติ นี่คือความอัศจรรย์ อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากความเพียร ผลปรากฏแล้ว ยิ่งทำให้หลวงปู่มีความเชื่อมั่นในความเพียรภาวนามากขึ้น จึงเร่งทำความเพียรต่อไปทั้งกลางวันและกลางคืน โดยอิริยาบถต่างๆได้แก่ เดินจงกรมบ้าง นั่งสมาธิบ้าง สลับกันในสองอิริยาบถอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ด้วยอาศัยอานุภาพแห่งจิตที่เป็นสมาธิ นั่นก็คือความสงบไม่แส่สายวอกแวกไปไหน เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบได้ที่ พลันก็เกิดแสงแห่งพระธรรม มาปรากฏแก่จิตของหลวงปู่อย่างแจ่มแจ้ง จนท่านสามารถแยกจิตกับกิเลสออกจากกันได้ รู้ชัดเจนอะไรคือจิตและอะไรคือกิเลส จิตปรุงกิเลสหรือกิเลสปรุงจิต เข้าใจในสภาพเดิมของจิตที่แท้จริงได้ และยิ่งไปกว่านั้น หลวงปู่ท่านยังรู้ได้อีกอย่างแจ่มแจ้งด้วยว่า กิเลสส่วนไหนที่ละได้ และส่วนไหนบ้างที่ยังละไม่ได้บ้าง การเกิดความมหัศจรรย์ในตัวของหลวงปู่ ท่านบอกหลวงปู่สิงห์ที่เป็นสหายธรรมสนิทแต่เพียงว่า ท่านเกิดสมาธิเท่านั้น ซึ่งหลวงปู่สิงห์ก็ชมว่า ท่านดูนมาถูกทางแล้ว อนุโมทนาสาธุด้วย